ฮัลโหลค่ะพ่อ หวัดดีค่ะพ่อ
ครับผม
ค่ะ เป็นจังไดเนาะพ่อเนาะ ทางพุ่นลมดีคือทางพี้บ่พ่อ
โอ้ย หนาว ไปไสบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ จังแล้ว
อยู่พี้ก็ลมแฮงแฮงค่ะพ่อ จะว่าได้อัน มานั่งอยู่ในรถ ถ่ายทำคลิปให้เอฟซีได้เบิ่งล่ะพ่อ อยู่ข้างนอกบ่ได้ อากาศเย็นแฮง
<laughs> ลมมันแฮงเกิน หนาวสองมื้อมันเนี่ย
จ้าพ่อ อยู่พี้อันหัวตะลมนี่ หัวตะลมมื้อนี่ล่ะ ส่งลมเป็นตาหน่ายแฮง
เออ อันนี้กับมันเริ่มแฮงมื้อคืนนี่แหละ
จ้าพ่อ
ตอนที่แจ้งนี่บึ้มบึ้มบึ้มแม่งเออ
อ่ะค่ะพ่อ เป็นจังไดพ่อ แนวทางตัวเลขของสายผู้กองได้มาไปพ่อ
อ๋อ ได้มาแล้ว โทรหาเพิ่นเมื่อคืนนี่
โอ้ ได้มาแล้วเนาะ เลขของเพิ่น
งวดที่แล้วเราก็ได้อยู่ แต่ว่าก็บ่ได้หลาย ได้ทุนคืนอยู่
อ๋อ
มีงวดที่แล้วนี่แหละได้ทุนคืน ทุกงวดเพิ่นก็ได้ของเพิ่นอยู่ตลอดอยู่
ค่ะ หมานอยู่แต่ว่าแห่งหมานแบบบ่คักเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้แต่ทุนคืน
ค่ะ พ่อ
บ่ถืกเป้า เจาะบ่ถืกตา
ค่ะ เพิ่น
ว่าไง
อัน เพิ่นให้มาทั้งบนทั้งล่างคือเก่าบ่พ่อ รอบนี้
ทั้งบนทั้งล่างคือเก่าหั่นน่ะ วิ่งอย่างละโต
วิ่งบนตัวหนึ่ง วิ่งล่างตัวหนึ่งแม่นบ่พ่อ เพิ่นมีจับคู่มาให้นำอยู่บ่พ่อ รอบนี้
แม่น สามคู่ แต่ว่าเพิ่นวงให้อย่างละคู่
เลขจับคู่นี่ เพิ่นให้มาแยกบนแยกล่างบ่ หรือว่าเลขจับคู่นี่เพิ่นมัดรวมเลยพ่อ
แยกบนแยกล่างอยู่คือเก่าหั่นน่ะ
อ๋อ แยกบนแยกล่างอยู่เนาะ เอา จวดเลยเนาะพ่อเนาะ
เออ เอาเลยเด้อ บัดนี้เด้อ
ค่ะ เอาบนก่อนเด้อพ่อเด้อ
เออ บน วิ่งบน
ค่ะ
หนึ่ง
วิ่งบนหนึ่งตัวเดียว
หนึ่งตัวเดียว
ค่ะพ่อ
จับคู่ 11
11 ค่ะพ่อ
13 13
13
17
17 ให้สาม
11
ให้สามหางเนาะ
แม่น วงเงินเพิ่นเน้นให้ไป 11
เอาเน้นเลขเบิ้ลเลยบ่พ่อ
เน้นเลขเบิ้ล
เน้นไปที่ 11 เลขวิ่ง คือวิ่งหนึ่ง แต่ว่าอันที่
แม่น
อันที่พลาดยากที่สุดนี่ก็คือเป็นเลขวิ่งเนาะพ่อเนาะ
เป็นเลขวิ่งที่พลาดยากที่สุด
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าจับคู่นี่ยังมีเข้ามีหลุดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นะคะ
วิ่งล่างบัด
วิ่งล่าง เดี๋ยวเด้อพ่อเด้อ
2
ล่างวิ่งไปที่2เนาะพ่อ
2
ค่ะ
จับคู่
ค่ะ
20
20ค่ะพ่อ
27
27ค่ะพ่อ
28
28
วงไปที่20
เน้นไปที่20เนาะ
สามคู่วงไหนยางละคู่
มื้อนี้วันที่เท่าใดก่อนนี่มื้อนี้วันที่12บ่
มือนี่แม่นหรอวะ
12 หรือ 13
บ่ได้เบิ่ง บ่ได้เบิ่ง
วันที่12เนาะ
ประมาณ12นี่แหละ
มื้อนี้วันที่12ลงให้วันที่12เนาะงวดนี้เพิ่นมั่นใจบ่พ่อผู้กองเพิ่นมั่นใจคือเก่าบ่พ่อรอบนี้
มันใจล่าง20
เพิ่นมั่นใจล่างบ่
แม่น
ป๊าดเสียงลมขนาดนั่งในรถลมแห้งคักเป็นตาย้านอ่ะเพิ่นมั่นใจคือ20เนาะพ่อเนาะ
แม่น20พอตัวนี้เป็นหนักเลยตัวนี้
มั่นใจ อ๋อเพิ่นฟันหนักแม่นบ่พ่อ20นี่
หนังฟันหนักบ่สนดับบ่สนของผู้อื่นว่าจังได๋บ่สน
อ๋อ
สนของเพิ่นอย่างเดียว
มั่นใจหนักไม่สนดับเลยเนาะพ่อเนาะบ่สนของผู้อื่นคือว่าง่ายสายเพิ่นได้มาแบบนี้เพิ่นมั่นใจคือเพิ่นมั่นใจล่างนี่คือ20ตัวที่เพิ่นมั่นใจแต่ว่าเลขวิ่งนี่ทั้งบนทั้งล่างเพิ่นมั่นใจคือเก่าบ่พ่อ
แม่น ฟันไปหนักคือเก่าทั้งล่างทั้งบน
ฟันหนักคือเก่าเนาะเลขวิ่ง1ตัวนะคะแยกบนแยกล่างเลขประมูลสายผู้กองนะคะทุกคนเอาไปพิจารณาเบิ่งงวดที่แล้วเพิ่นได้อยู่แต่ว่าได้นิดหน่อยนะคะได้เงินทุนคืนนะคะปกติถ้าเพิ่นซื้อถือก็เหลือกำไรเทื่อละอันหลักล้านนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะคือเพิ่นเล่นหนักค่ะเพราะว่าเพิ่นเล่นแต่สายวิ่งค่ะเพิ่นเล่นวิ่งอย่างเดียวถ้าทุกคนมั่นใจก็เอาไปพิจารณานะคะเอาไปลองเบิ่งบ่มั่นใจเฮาก็ปล่อยผ่านทุกอย่างนะคะมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดนะคะใช้ดุลพินิจในการรับชมเอาถ้าเพิ่นมีเพิ่มเติมจั่งใดก็อย่าลืมแจ้งข่าวในเด้อพ่อเด้อ
ได้ฮอดมื้อวันที่ 10 วันที่ 16 เด้อ สิไปนั่งเอาวันที่ 15 แล้วสิไปเฮ็ดเอาเหรียญ
อ๋อ จะเป็นเลขพ่อเองเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ แต่ว่าตามหลักเนาะ เอ๊ะ อันนี้ก็พ่อ
วันที่ 15 คืนวันที่ 15 แล้วสิไปนั่งเฮ็ดเอา
อ๋อ คืนวันที่ 15 ไปนั่งเฮ็ด เช้าวันที่ 16 ก็สิได้ บัดนี้เลขก็สิออกวันที่ 17 เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ เอฟซี
ลองเบิ่งปีใหม่ต้นปี ลองเบิ่งปีใหม่ต้นปีเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
ค่ะพ่อ มันหมานตัวพ่อปีใหม่แล้ว เพราะว่าเลขนั่งพ่อบ่ได้นั่งมาหลายงวดแล้วค่ะ เอฟซีเนาะ บัดนี้งวดเริ่มปี 68 พ่อว่าสิเริ่มนั่งเบิ่งใหม่นะคะ เทื่อพ่อได้ว่าสินั่งไปนั่งแล้วก็อาจจะมีเลขสวดเนาะ เดี๋ยวเบิ่งของที่พ่อได้มาสวดแล้วมันสิหมานบ่นะคะ เพราะว่ามันต้องเป็นของที่บ่เคยทำพิธี พ่อเพิ่นจั่งสิเฮ็ดเนาะ
เคยเฮ็ดมาแล้วบ่เฮ็ดดอก เพราะมันมีโอกาสพลาดหลายกว่า
ค่ะ ถ้าเคยเฮ็ดมาแล้วพ่อสิบ่เฮ็ดให้ เอฟซีก็ถามฉบาหลายว่าพ่อสวดอันใดแหน่ พ่อสวดได้ทุกอย่างนะคะ เอฟซี แต่ว่าพ่อสิบ่เฮ็ดอันใดที่เคยสวดแล้ว พ่อเพิ่นสิบ่เฮ็ดนะคะ เพราะว่าคันเคยสวดมาแล้วมันบ่แม่นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่คือเหตุผลเป็นหยังคือบ่สวดซ้ำเก่า คือมันบ่แม่นค่ะ ถ้าสวดไปแล้วนะคะ สิหาแต่ของที่บ่เคยสวด อ่ะ ฝากตอนกันไว้ปุ้นละ รอเลขสวดคุณพ่อเนาะ อ่ะ คลิปนี้ของสายประมูลสายผู้กองตามหลักก็บ่เคยมีการเปลี่ยนแปลงดอกค่ะ คุณพ่อคุณแม่ได้มาตัวใดเป็นตัวนั้นทุกรอบนะคะ มักชอบให้เฮาจัดนะคะ บ่มักก็ให้เฮาปล่อยผ่านเด้อค่ะเด้อ เอา ฝากขอบบุญขอบคุณผู้กองเพิ่นนำเด้อพ่อเด้อ กับแนวทางที่เพิ่นเอามาฝาก
ครับผม
ค่ะพ่อ ครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะพ่อ หวัดดีค่ะ
ครับผม หวัดดีครับ